วิเคราะห์ตัวละครวันพีซกันอีกครั้งค่ะ ตัวดีตัวเลว หมายถึงเป็นคนดีเป็นคนนิสัยไม่ดีหรือยังไง
อืม คนนี้เหมือนจะเป็นคนดีเลยอ่ะคือดีไม่ดีไม่รู้รู้แต่ว่ามันน่าต้องเป็นโจรสลัดแน่ๆดูจากชุด
อืม ดูใกล้ๆเป็นคนนิสัยใจคอยังไงคะคนนี้
อืม ชอบทำบุญ
<laughs> เพราะว่ามีไม้กางเขนนี่เหรอ
ไม่ใช่พูดไปงั้นน่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่ตรงฉิงเนาะตรงฉิง
อืม อืม
ตรงไปตรงมา รักษาคำพูดซื่อสัตย์อะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ ก็ได้อยู่นะ
เออทนไม่ดี ดูจากเขี้ยว
จัดแค่นี้เองเหรอ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนนักร้องคนไทยอ่ะ เชาเชาเหรอ
โอ้ย
น่าจะเป็นคนคือมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มันต้องเป็นตัวไม่ดีแต่มันอาจจะเป็นตัวดีก็ได้เพราะสีมันดูแบบ สี smooth สีแบบสีพาสเทลอ่ะพี่ว่ามันน่าเหี้ยแต่มันเป็นคนดี
อ๋อ <laughs>
แต่เผ่าพันธุ์มันอาจจะเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ดี
อ๋อจริงๆแล้วเป็นชนเผ่ามนุษย์เงือก
เงือกยังไงเนี่ย
ครึ่งบกเอ้ยไม่ใช่ครึ่งปลาครึ่งโคเอ้ย
ครึ่งคางคกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เขาจินเบย์ครึ่งอะไรวะคนฉลามเหรอ เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่ามีส่วนถูกอยู่เพราะว่าอะไรนะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกรังเกียจโดยโลกใบนี้แต่จริงๆแล้วเป็นคนดีเออ
อืม เออ อ่ะก็ถูกเทล
อ่ะ
ดูหน้าก็รู้แล้วไหมอ่ะ
ว่า
ไม่ดี
พี่ตองด่ามันเยอะๆคนนี้เกลียดมาก
มันดู
ดีเคราะห์หน่อยค่ะ
มันดูขี้ป๊อตขี้โวยวายอ่ะดูจากภาพนี้นะ
อืม
ขี้โวยวายเหมือนกระต่ายตื่นตูม เหมือนกระต่ายตื่นตูม แต่น่าจะ มีคนหลอกใช้ให้ไปทำอะไรสักอย่างเยอะๆแล้วคิดว่าตัวเองสำคัญ อืม
คิดว่าตัวเองสำคัญเท่านี้ถูกมันเป็นคนเหี้ยมากพี่ตอง
แล้วมันมีหัวหน้าใหญ่กว่านี้ไหมล่ะที่คอยแบบบงการได้อยู่อะ
โอ้โหถ้าวง
เพราะชุดมันเหมือนอะได้มาเพราะว่าหลอกว่ามีตำแหน่งเอาชุดแบบเนี้ยไปใส่หน่อยแต่จริงๆมึงเป็นคนกากอะ
มันเป็นชุดในแบบเขาเรียกอะไรชนเผ่ามังกรฟ้าคือที่ปกติพวกมันจะใส่หัวเหมือนในนี่เลยเว้ยนักบินอวกาศคือหายใจร่วมกับคนธรรมดาไม่ได้
อืม ชื่ออะไรชาลอส
ใช่ชื่อชาลอต
หน้าไม่ชาลอสนะ
นั่งเหมือนชื่อ
ชาไป
<laughs> อีนี่ทุกแบบแทบจะทุกคนที่โดนพี่ต้องเกลียดมัน อืม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่ง ตัวเก่งที่น่าจะเป็นโจรสลัด แต่โจรสลัดไม่ใช่คนดีใช่ไหมคือดีไม่ดีไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ได้ทำงานรัฐบาล อันนี้คืออะไรบุหรี่เหรอ
บุหรี่ซิก้า
หรอ ไม่ใช่กระสุนปืนเหรอ
ไม่ใช่ดูชีชื่อสโมเกอร์
อืมก็น่าจะเป็นโจรสลัดไง
เป็นทหารเรือค่ะ
เหรอ
<laughs> เป็นทหารเรือ
เป็นทหารเรือได้เหรอแบบเนี้ย
เป็นได้แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า ไม่รับฟังอำนาจเบื้องบนมากจะเป็นคนแบบ
อืม ก็เป็นพวก
กูจะสู้อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นพวกหัวแบบหัวเรเบเลียน
เออนิดนึง